คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมอาตี๋สล็อตนะครับผมอยู่กับ 12 iWinR นะครับวันนี้ เกมก็บลาปั๊มปั๊มกันเลยทีเดียวเชียวเยอะชิบหายเลยนะครับผมบอกเลยว่าน่าลงน่าเล่นกันจริงๆวันนี้ต้องโดนกันบ้างแล้ว อ่ะวันนี้ทำเทคนิคนะครับผม ซื้อฟรีสปินยังไงให้คุ้มค่านะครับผมสำหรับใครหลายๆคนที่บ่นว่าไม่ตรงไม่แตกอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็นี่เลยครับผมคลิปนี้จะมีการทำกันให้ดูเลยนะครับแบบไหนดีหรือไม่ดีนะครับผม ขอลองกับเกมแมวแล้วกันนะครับเจอซื้อฟรีสปินสำหรับเกมนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผม ชัดไปก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับผมดูความบันเทิงเท่านั้น ก็พกทุนมา200นะครับผมจะมาซื้อฟรีสปิน1 บาทนะครับผม ทำไมถึงซื้อ1 บาทใช่ไหมครับผมเพราะ1 บาทส่วนมากนะครับผมชอบซื้อกัน แล้วซึ่งมันไม่แตก กูจะซื้อให้ดูเลย1 บาทนะครับผมแล้วกับ2 บาทนะครับผมแล้วก็ซื้อแบบมากๆแบบไหนมันดีกว่า เริ่มกันเลยแล้วกันนะผม75 บาทก่อนนะครับดอกที่1นะครับผมเดี๋ยวจะซื้อแบบ1 บาทสัก 2-3 รอบแล้วก็ซื้อ150สักรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้จากทุนน้อยๆ ผมบอกเลยว่ามันไม่คุ้มอะครับผมอันตรงๆนะไม่คุ้มถ้าใครดูยูทูบเบอร์ส่วนมากนะครับผมก็จะซื้อเป็นสูงๆกันเพราะอะไรเพราะเวลาคูณมันบวกเยอะ <coughs> เวลาซื้อน้อยๆเนี่ยเห็นไหมคูณเนี่ยมันจะได้น้อยมากเลยจริงๆน้อยจริงๆนะผมก็เข้าใจแหละครับผมก็ทุนน้อยๆกันนะ แต่ถ้าทางที่ดีนะครับผม ซื้อเยอะดีกว่า จากประสบการณ์เลยนะเอาจริงๆมีโอกาสน้อยมากอ่ะกูว่า 10% นะครับผมเล่นแบบ1 บาทแล้วแบบ แตกอ่ะ <coughs> เจ็บคอว่ะ อยากพูดมากนะครับยังไงมาเรามาดูกันดีกว่านะครับผมผลลัพธ์ของมันจะโอเคหรือเปล่าสำหรับ1 บาทวันนี้ เฮ้ย ได้แต่คูณอะไรวะเนี่ย2 โมงสุดท้ายครับท่านผู้ชมโอ้โหคูณแจกอย่างเดียวเลยว่ะเนี่ย ผางลูกเคมาได้อยู่ได้อยู่6 บาทเค ข้ามอนเบเบ ก็รอบนี้นะครับผมรอบแรกนะครับผมซื้อไป75ได้มา32โอ้โหอย่างเกลือเลยอย่างเคเอ้ย เหลือ105นะครับผม เฮ้ยมาสักรอบครับรอบที่2แล้วท่านผู้ชมมาดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่า นี่นะครับหนึ่งเหตุผลที่คุณไม่ค่อยซื้อนะครับผม150สวยงาม คามอน สวยงามนึกประชดนะครับผมกูอยากได้5ตัวมากเลย scatter เนี่ยในความในใจกูเนี่ยบอกตรง คูณ6ได้แต่คูณ แตกเด พักเข้าไป โปเปรียโปปลากเลยทีเดียวเชียวได้แต่คูณในสัตว์เอ้ย ไอแมวเวน ทูชิครับผมโผล่มานี่ไงเป็นไงลายสัตว์ได้ตั้ง3 บาทไอ้เหี้ยทุเรศมากเลย โอเคสวยเริ่มไหลแล้วว่ะเริ่มไหลแล้วว่ะเพื่อนซูชิไหมซูชิไหมลูกเอก่อน เฮ้ยซูชิว่ะ สวยงามซูชิครับผมไป14ครับมาแล้วเป็นไงล่ะ อ่ะรอบนี้กำไรว่ะเพื่อน1 บาท โจะโจะโจะ เพลงมันเหลือเกิน2 มูลค่าโอ้โห คูณคูณคูณเอ้ย บอกเลยอย่างสุดคูณนี้มาเรื่อยๆว่ะแต่ไม่คำนวณเลย <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างเกลือ โอ้โหคูณจนจบเกมอะครับผม โอ้โหจังจุดจุดจุดไรมากเลย อ่ะเหลือ100 กว่าบาทว่ะ150ซื้อได้ไหม มา อันนี้คือ bet 2 บาทนะท่านผู้ชมมาซื้อแบบน้อยๆให้ดูเลยรอบที่2ไอ้รอบทุยรอบที่3แล้วทีเนี้ย bet 2 บาทนะครับวันนี้คือ bet 2 บาทนะ เออให้ได้คูณกูอีกแล้ว เห็นไหมครับผม ถามว่าคูณมัน10 20นี้ถือว่าเยอะนะจริงๆอ่ะคูณนัก10เอาอะไรวะเน็ตหลุดเหรอวะ อ๋อไม่หลุดไม่หลุด มันคูณน้อยนะท่านผู้ชมนะผมสำหรับ bet น้อยๆเนี่ยไม่คุ้มค่าในการเล่นนะครับผมเอาจริงๆ ถามว่าแตกไหมแตก แต่มันแบบไม่คุ้มอ่ะ เอาจริงๆนะผมสำหรับระยะยาวไม่คุ้มเลยจริงๆ ขออภัยครับเสียงเข้า ในกลุ่มในเกมนี้ก็ปุ้งปังปุ้งปังเหลือเกินนะผมทักกันมาเรื่อยๆเลย ใครอยากแบบ อยากรู้ช่วงเวลานะผมเป็นแรกใต้คลิปเลย แต่กูต้องปิดเสียงแล้วไหมเนี่ย คูณ16ครับ ยังไง เนี่ยเห็นไหม คูณตั้ง16นะผมมันนึกภาพ bet สัก5 บาท เป็นพันแล้วมั้งเป็น500-600แล้วมั้งเนี่ย นี่นะครับผมซื้อ150นะครับผม bet 2 บาทเนี่ยยังขาดเลยทุนยังขาดทุนเลยเนี่ย ไม่ปัวเปียปัวปลาเลยนะผม โอ้โหจังไรมากเลย ขอสักทีนะครับผมเราพอจบทีนี้นะผมเดี๋ยวผมจะมาวัดกันให้ดูนะผมฟรีต่ำกับฟรีสูง เราจะไปซื้อฟรีสูงๆกัน ไม่ต้องสูงมากหรอกแต่แบบคนธรรมดาซื้อได้ครับผมตั้ง5 บาทเนี่ยซื้อให้ดูเลย วัดกันไปเลยนะครับผม เรามาดูแล้วผมรอบที่2นะครับผมสลับเป็ด2 บาทนะครับผม อย่างละ2รอบเลยอ่ะ1 บาท2รอบไหมเมื่อกี้แล้วก็2 บาท2รอบ เนี่ยยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยเล่นอยู่สัก5-6 นาทีแล้วเนี่ย คูณตั้ง18นะครับผมเนี่ยถ้าคูณ18แบบเบ็ดสูงๆนะครับโอ้โหจบแล้วเนี่ยครับผมเลิกเล่นได้เลยอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ ดูครับดู22ไปแล้วครับเลยครับหมุนมา ใบพัดไปดี22ไอ้สัตว์ มันจะเยอะอ๋อ17 บาท เนี่ยโอ้โหแล้วคูณ26โอ้โหคูณโคตรเยอะอ่ะต่อติดคำนวณเนี่ยติดคำนวณ32เนี่ยมึงดู ได้แค่100 กว่าบาทคุ้มไหมเนี่ย โอ้โหอย่างเกลือว่ะเพื่อน Come on มาอีกมาอีก โอเค นี่นะครับผม นี่ขนาดซื้อหลายครั้งนะเดี๋ยวกูจะมาซื้อครั้งเดียวแบบ bet 5 บาทให้ดูนะผมเดี๋ยวเฮียขออนุญาตนะครับผม สักทีดีไหม ลองสักทีแล้วกันเอาให้หมด200เนี่ย นี่คือแบบลองหลายๆครั้งย้ำๆกันให้ดูเลยนะครับผม ตอกย้ำความเกลือ เนี่ย bet ต่ำเนี่ยโอกาสแบบมันน้อยอ่ะเพราะแค่แบบสัก 5-10% เหรอครับผม ที่มันจะได้กำไรเนี่ยจริงๆอ่ะ อาจจะไปละเฮ้ยเปรี้ยง ลูกจงลูกเจมาแล้วคูณ6ครับยังไงเลข10ก็มาครับผมยังไงต่อครับรัวคิวก็มา คำนวณแบบนี้เหมือนจะแตกเยอะไอ้ห่าเหมือนจะแตกเยอะแต่ก็ไม่เยอะ โอ้โหนี่คือแบบนี้นะครับผมมึงดูครับดูเลยนะครับนี่ขนาดไหลดีนะ โอ้โหเหนื่อยแทนนะผมแต่ใครเล่น bet ต่ำๆนะครับผม อันนี้คือแบบไม่ได้แบบ พูดชักชวนอะไรครับผมแค่ทำให้ดูแบบเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเลยนะครับผมไม่ได้บังคับอะไร ผาง โอเคคูณ14โอ้มันจะเยอะไอ้เงี้ยโอ้โหซูชิก็มายังไงครับท่านผู้ชมเหลือ4คนนะผมมาดูกันว่าจะเกลือไหม อ่ะเอาคูณตั้ง18แล้วยังไง ลูกอุ้ยโอ้คิดว่าลูกเอสัตว์ตกใจโอ้โหตัวแพงเมื่อกี้ เกลือครับผม โอ้โห อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวไปเติม เดี๋ยวซื้อเท่าไหร่วะเดี๋ยวอะ ซื้อ5 บาทแล้วกันนะครับรอบหน้า เดี๋ยวไปเติมมาก่อน500หน้าพอ โอเค ใช้375นะครับ 710ไม่น่าไหว เอาลองแบบ5 บาทแล้วกันครับคนธรรมดาซื้อได้นะครับผม ญาติครับแป๊บหนึ่ง อ่ะ มานี้ก็ถอนแล้วก็เติมใหม่มาเรียบร้อยแล้วเอาให้มันแบบเป็นแบบ0 0 0 0อ่ะไม่ต้องมีจุดทศนิยมอะไรนะครับผมเอาตรงๆกันเลย มาซื้อแค่แบบรอบเดียวอ่ะดอกเดียวรู้เรื่องอ่ะ ขอซื้อ5 บาทแล้วกันนะผมจะทำให้ดูเลยว่ามันแบบดีหรือไม่ดี นี่คือ375นะท่านผู้ชมซื้อแบบคนปานกลางนะครับผมที่เขาซื้อกันปกติ ไม่นิยมนะ bet ต่ำนะคือไม่สำหรับเพียไม่แนะนำขอแบบ3บวกบวกอ่ะ300บวกบวกอะครับโอเคเลย มาเรามาดูกันนะครับผมว่าคูณแบบน้อยๆแต่ว่าแบบ bet เยอะ กับเมื่อกี้คูณเยอะแต่ bet น้อยนะครับผมแบบไหนดีกว่า อย่างไง คูณ10แล้วครับตอนนี้ครับผม ปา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 สวยงามคูณ16ไหลไหม ยังไม่มายังโอ้โห20แล้วว่ะ คือดอกเดียวรู้เรื่องอะครับผมคูณ20อะกูบอกเลยอย่าให้ติดคำนวณเนี่ย เพียงสวยลูกเอว่ะ พีอะเป็นไงล่ะครับมึงเป็นนี่ขนาดตัวเจ เป็นไง ดอกแรกมาครับผมเป็นไงหลุดทุนเลยอะ นี่ดอกแรกคือหลุดทุนเลยครับผมท่านผู้ชม ทีนี้รู้ยังครับผม ซูชิตัวแพง เมื่อกี้ซูชิได้เท่าไหร่นะ bet 1 บาทอ่ะอันนี้คือได้500นะผม จบเลยครับผมเนี่ยง่ายๆเลยแป๊บเดียวครับทำกำไรได้เท่าเดียวแล้วเห็นไหมพันกว่าแล้วเอามา500ซื้อรอบเดียวจบ เนี่ยคูณ38โอ้โห ได้ไปทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นนะครับ1149ครับท่านผู้ชม ไม่ไงล่ะครับสำหรับคอนเทนต์นี้ เนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับผมคนส่วนมากนะครับยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่ครับจะซื้อแบบสูงๆกันเพราะแบบนี้นะครับผม ครับใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮียนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวทำเทคนิคหรือว่าวิธีการซื้อยังไงก็เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผมเดี๋ยววันนี้เจอกันอีก 3-4 คลิปรู้สึกนะ ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม ชิวๆไป โชคดีสายปั่นทุกท่านนะครับผมบ๊ายบาย